มาจากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย พอมียังพี่น้องจ้ะมีอะไรก็กินอย่างนั้นจ้ะบ่ได้เตรียมพร้อมอลังการเวอร์วังเนาะพี่น้อง ของแซ่บคืออยู่กับผู้มักนะพี่น้องจ้ะผู้ใดบ่มักก็บ่ว่าบ่แซ่บอื้ออร่อยพี่น้องพ่อพันธุ์ว่าแซ่บจ้ะ ปลาสลิดแมงดาพี่น้องจ้ะ หอมแมงดาจ้ะหอมแมงดา เผ็ดกำลังดีจ้ะถือใจแห้งอร่อยมาก หอมแมงดาอีหลีจ้ะ ถ้ามี เปลี่ยนเปลี่ยนจากแจ่วแจ่วปลาร้าก็มาเป็น น้ำพริก แต่ว่าก็สิแห้งแหน่จักหน่อย ก็ไม่เป็นไร แซ่บพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม แต่ว่าก็สิแห้งแหน่จักหน่อย ก็ไม่เป็นไร แซ่บพี่น้อง อร่อย หอมแมงดาอีหลีจ้ะ ถ้ามีพอมียังพี่น้องจ้ะมีอะไรก็กินอย่างนั้นจ้ะ บ่ได้เตรียมพร้อมอลังการเวอร์วังเนาะพี่น้องเห็นพองพันธุ์จะได้รับรับทุกโปรไฟล์ขอบคุณการสนับสนุนทุกการสนับสนุนที่เห็นพองพันธุ์บ่เลื่อนผ่านพี่น้องจ้ะดูคลิปจนจบกดไลค์กดคอมเมนต์ให้พองพันธุ์ขอบคุณหลายๆจ้ะคลิปหน้าพอกัน ขอบคุณทุกการรับชม มาอร่อยด้วยกัน น้ำพริกปลาสลิดฟูพี่น้อง แซ่บนำกันจ้ะ เปิดใหม่ๆเลยจ้ะน้ำพริกปลาสลิดฟูแมงดาแซ่บ แซ่บง่ายๆสิพี่น้อง อืม แซ่บแห้งๆพี่น้องจ้ะ อร่อยแห้งๆอร่อย ขาดผักพี่น้องจ๋าขาดผักอาจสิบ่ครบเครื่องครบรสปานใดขาดผักจ้ะปลาสลิดแมงดาพี่น้องจ๋าหอมแมงดาจ้ะหอมแมงดาเผ็ดกำลังดีจ้ะถืกใจแห้งอร่อยมากมาจากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายแต่ว่าก็สิแห้งแหน่จักหน่อยก็ไม่เป็นไรแซ่บพี่น้องมาจากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายแต่ว่าก็สิแห้งแหน่จักหน่อยก็ไม่เป็นไรแซ่บพี่น้องอร่อยบ่ได้เตรียมพร้อมพี่น้องจ๋ามาแบบกินแบบจังไรล่ะกินแบบบ้านๆเท่านี้ล่ะพี่น้องบ่ได้เตรียมบ่ได้เตรียมพร้อมพี่น้องจ๋ามาแบบกินแบบจังไรล่ะกินแบบบ้านๆเท่านี้ล่ะพี่น้องบ่ได้เตรียมขอบคุณทุกการรับชมที่แซ่บนำกันจ้ะอร่อยง่ายๆปลาสลิดจ้ะน้ำพริกปลาสลิดแซ่บอยู่พี่น้องอร่อยจ้ะปลาสลิดจ้ะน้ำพริกปลาสลิดแซ่บอยู่พี่น้องอร่อยจ้ะน้ำพริกปลาสลิดฟูแมงดาแซ่บแซ่บง่ายๆจังซี่พี่น้องอืมอืมแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ากินแปลกๆแหน่จักหน่อยเนาะปลาสลิดแมงดาพี่น้องจ๋าหอมแมงดาจ้ะหอมแมงดาเผ็ดกำลังดีจ้ะถืกใจแห้งอร่อยมากของแซ่บคืออยู่กับผู้มักนะพี่น้องจ๋าผู้ใดบ่มักก็บ่ว่าบ่แซ่บอื้ออร่อยพี่น้องพอพันว่าแซ่บจ้ะหอมพี่น้องจ๋าหอมปลาสลิดฟูผักไม่ต้องก็ไข่ต้มมากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋าไข่ต้มน้ำพริกไข่ต้มก็น้ำพริกน้ำพริกปลาสลิดปลาสลิดฟูพี่น้องจ๋าบ่ได้เตรียมพร้อมพี่น้องจ๋ามาแบบกินแบบจังไรล่ะกินแบบบ้านๆเท่านี้ล่ะพี่น้องบ่ได้เตรียมมากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋าไข่ต้มน้ำพริกไข่ต้มก็น้ำพริกน้ำพริกปลาสลิดปลาสลิดฟูพี่น้องจ๋าอร่อย ขาดผักพี่น้องจ๋าขาดผักอาจสิบ่ครบเครื่องครบรสปานใดขาดผักจ้ะอืมแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ากินแปลกๆแหน่จักหน่อยเนาะพอมีหยังพี่น้องจ๋ามีอะไรก็กินอย่างนั้นจ้ะบ่ได้เตรียมพร้อมอลังการเวอร์วังเนาะพี่น้องอร่อยขอบคุณทุกการรับชมที่หอมแมงดาอีหลีจ้ะอืมถ้ามีหอมพี่น้องจ้ะหอมปลาสลิดฟูผักไม่ต้องก็ไข่ต้มผักเบิดของแซ่บคืออยู่กับผู้มักนะพี่น้องจ๋าผู้ใดบ่มักก็บ่ว่าบ่แซ่บอื้ออร่อยพี่น้องพอพันว่าแซ่บจ้ะอร่อยขาดผักพี่น้องจ๋าขาดผักอาจสิบ่ครบเครื่องครบรสปานใดขาดผักจ้ะแต่ว่าก็สิแห้งแหน่จักหน่อยก็ไม่เป็นไรแซ่บพี่น้องอืมหอมแมงดาพี่น้องจ๋าแตงกวาจักชิ้นคือสิแซ่บแฮงพี่น้องอืมพอมีหยังพี่น้องจ๋ามีอะไรก็กินอย่างนั้นจ้ะบ่ได้เตรียมพร้อมอลังการเวอร์วังเนาะพี่น้องแตงกวาจักชิ้นคือสิแซ่บแฮงพี่น้องอืมแต่ว่าก็สิแห้งแหน่จักหน่อยก็ไม่เป็นไรแซ่บพี่น้องปลาสลิดแมงดาพี่น้องจ๋าหอมแมงดาจ้ะหอมแมงดาเผ็ดกำลังดีจ้ะถึกใจแห้งอร่อยมากของแซ่บคืออยู่กับผู้มักนะพี่น้องจ๋าผู้ใดบ่มักก็บ่ว่าบ่แซ่บอื้ออร่อยพี่น้องพอพันว่าแซ่บจ้ะปลาสลิดแมงดาพี่น้องจ๋าหอมแมงดาจ้ะหอมแมงดาเผ็ดกำลังดีจ้ะถึกใจแห้งอร่อยมากแซ่บนำกันจ้ะอร่อยง่ายๆ แซ่บนำกันจ้ะ อร่อยง่ายๆ น้องจ๋าไข่ต้มหรือไข่พะโล้ฮะนี่ล่ะมาแซ่บนำกัน อืม อร่อยอยู่ มากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋าไข่ต้ม น้ำพริก ไข่ต้มก็น้ำพริกน้ำพริกปลาสลิด ปลาสลิดฟูพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋าไข่ต้ม น้ำพริก ไข่ต้มก็น้ำพริกน้ำพริกปลาสลิด ปลาสลิดฟู